สักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ
ปิดเสียงเมื่อกี้เพลงลิขสิทธิ์เลยปิดเสียง
ก็ดีมักดีเด้อครับเด้อจัดไปตามคำขอ โอ้ดีปีปี
เมื่อกี้เพลงลิขสิทธิ์เลยปิดเสียงไว้
แบบนี้แล้วกันนะคะ เอ้า เดี๋ยวย้ายสายสะโพกกันต่อช่วงนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อ หาเศร้าก่อน อ้าวเพลงไหนแนะนำขึ้นมาได้นะคะแก้วรอรินยังอยู่ในโฉนดที่ดินอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะคะ ซื้อเขาโรงเรียนคอยซื้อว่าเด็ดเพ แต่ว่าซื้อเล่นแนหมูเอิญว่ากะปี ที่แม่ตั้งให้เงินโตนะที่มี แต่กะยินดีและภูมิใจ เมื่อนี้พอเปิดขอลาไปงานแต่ ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจะไม่ดีใจอีพี่แสนสะโอ เบอร์นี้สิคอนกาตาลงโท ว่าสิไปหาคนละโบอยู่ทางคู่บ้านเอามาบ่นที่อ้ายได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ซื้อของโรงเรียนคอยซื้อมาเดือนเพ แต่ว่าซื้อเล่นแนหมูเอิญว่ากะปี ที่แม่ตั้งให้เงินโตนะที่มี แต่กะยินดีแล้ว เมื่อนี้พอเปิดคนลาปีงานแต่ ต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจึงแม่ดีใจอีพี่แสนสะอองเบอร์นี้สิคอนกาตาลงทง ว่าสิไปหาคนอยู่ทางหูมาเอามาปนให้อ้ายได้กินน้ำกัน คนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยปีเอ ปูดีอีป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 ีเจ็บหลังปูดีอีปีอีปีอีปีเกือบตายมาเอาอีปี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 แน่ สิขาดใจตายย้อนว่าปูดีปี ปูดีอีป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 ีเจ็บหลังปูดีอีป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 ีเกือบตายมาเอาอีปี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 แน่สิขาดใจตายย้อนว่าปูดีปี จัดให้แล้วนะจ๊ะสาวสวย ส่งมอบไปต่อให้กับน้องต้นกล้าแล้วกันนะ
ชัดไหม FC ชัดกดหนึ่งไม่ชัดกดสอง ชัดปะ ร้อนมาก แก้วรอ
เดี๋ยวจะยอดจัดให้ในช่วงนี้แล้วกันครับผม งานเพลงที่ขอขึ้นมาแล้วกันนะ เอาของคนอยากมีเมียฝรั่งนะเด้อ ขอเสียงผู้สาวโสดอยากได้ผัวฝรั่งนะเด้อ โอ้เบี้ยเบิร์ดมาครับผมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชาย โอ เค ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង នាងអើយ ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង នាងអើយ ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ចង់បាននាងអើយតែយ៉ាងខ្លាំងជើ ចង់បាននាងអើយតែយ៉ាងខ្លាំង មិនដេញនឹងធ្វើយ៉ាងណា បើបាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង មកកើតគូសាងនាងអើយจะខាន់មក បើបាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង មកកើតគូសាងនាងអើយจะខាន់មក បើបាននាងអើយមកรับรอง បើបាននាងអើយមកรับรอง មកយកนับดาสบาย เฮ้ย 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 เกยกึดនាងអើយបើមានស្មា នាងយកប្រពន្ធប្រាំងនាងអើយមកអោយមើល មក เกยกึดនាងអើយបើមានស្មា នាងយកប្រពន្ធប្រាំងនាងអើយមកអោយមើល ការងារបងមិនអោយធ្វើចា ការងារបងមិនអោយធ្វើ អីដេកចាំមើលតែណាប្រាំង មិនដេញនាងអើយថាយ៉ាងណា នឹងមានវាសនាបានប្រពន្ធប្រាំង មិនដេញនាងអើយថាយ៉ាងណា នឹងមានវាសនាបានប្រពន្ធប្រាំង មានម្ល៉េះណាវាខ្លាំងខ្លាំងចុះ មានម្ល៉េះណាវាខ្លាំងខ្លាំង នឹងណាយកប្រាំងផ្លូវស ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจครับผม แม่เฒ่าโสด ว้า ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ប្រពន្ធខ្លាំងប្រាំង ស្ដាប់ឲ្យเข้าใจ ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង នាងអើយប្រពន្ធប្រាំង ឲ្យเข้าใจ មិនមានចង់បានប្រពន្ធថៃចា មិនមានចង់បានប្រពន្ធថៃ ចង់បានប្រពន្ធស្រី ស្រីប្រាំង บอกว่าอย่าลืมแก้วรอลิ้นของเจ้าภาพเด้อ ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย เจอ ขอบพระคุณครับผม ขอบคุณด้วยแล้วกันครับผม ผู้ใดเนาะบอกว่าเบียร์เบิดเด้อเจ้าภาพเด้อ โอ้ย เจ้าภาพเซ็นทันบ่เนาะบัดนี้ <laughs> อ่ะ ช่วงนี้ครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวที โอ้ แก้วรอลิ้น ใครมีแก้วอะถือแก้ว ใครมีขวดใครสิยกขวดเด้อ เฮ้ย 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 เอาขอเสียงพี่น้องบ้านหนองไผ่หน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย เออ เมาเด้อ ผู้ใดบ่ทันเมา เฮ้ย เชิญ បងផឹកកើតផង វត្តណាមវងមានកែវមួយ បងផឹកកើតផង វត្តណាមវងមានកែវមួយ អាសំតាននៅไปจำลังโปรย មានកែវមួយ បាមាត់មកផង កែវណ ចិត្តណ ចិត្តសាសមកផង អដល់ណៃអាមួយ อะไรแต่คุยเรื่องมาตันลง អដល់ណៃអាមួយ อะไรแต่คุยเรื่องมาตันลง อันเนี้ยจำพักจำ แล้วก็โพง อันเนี้ยตันลงเอ้ยนาแก้ว แก้วนอ นอแก้ว คุยแจแก้วจำแก้วใจคอ อาមួយនិយាយរឿងមួយកាន់កែវឡើងលយមកលើ
ติดลิขสิทธิ์แล้วเพลงนี้นะ
អាមួយនិយាយរឿងមួយកាន់កែវឡើងលយមកលើ ម៉ាក់ម្ដង
ร้องเสียงเหมือนด้วย ร้องเสียงเหมือนด้วย ติดลิขสิทธิ์แน่ เสียงเหมือนดาคีเลย
แก้วก็มีใบเดียว ไปก็สิยกขวดนี่นะ
ร้องเหมือนอีก
พิเศษให้กับท่านเจ้าภาพ เฮ้ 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 ขอให้มีความสุขทุกๆ ท่านแล้วกันครับผมวันนี้ ដល់ណៃអាមួយ อะไรแต่คุยเรื่องตลก ដល់ណៃអាមួយ อะไรแต่คุยเรื่องตลก อันเนี้ยจำพักจำ แล้วก็โพงกันเนี่ยตลกเลยนะ แก้ว แก้วนอ นอ นอ เจ็บตะนอก็มันจำแก้ว อาមួយនិយាយរឿងមួយកាន់កែវឡើងលយមកលើម៉ាក់ម្ដង អាមួយនិយាយរឿងមួយកាន់កែវឡើងលយមកលើម៉ាក់ម្ដង อันเนี้ยจำพักจำ แล้วเจ็บตะนอ
อย่าลืมกดไลค์ไข่ปลาสามเม็ดนะ
แก้วนอ นอ นอ เจ็บตะนอก็มันจำแก้ว อากินเหล้าหลายคน โอ้พ่อหน้ามนแก้วมีใบเดียว อากินเหล้าหลายคน โอ้พ่อหน้ามนแก้วมีใบเดียว กว่าจะถึงรอบนั้นจริงเดียว แก้วใบเดียวมีหลายคน แก้วนอ รอ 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 แก้วพ่อหน้ามน อาคุยเรื่องสาวๆ ไอ้บ่าวก็รอสักคน คุยไปถือไปเพื่อรอมากมาย อย่าโกรธโกรธยกบางสี คนหน้ามนกินหลายคน รอแก้วใบเดียว แก้วนอ รอ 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 แก้วใบเดียว ที่ศิลปะนั้นเราเป็นเพื่อนร่วมดินแดนดินแดนให้เราไม่ว่าเขมรด้วยลาว เดียวกันเยอะมีสุขรวมสุขยังทุกข์ให้เธอช่วยกัน มีไรสมัครสมานเราได้สารบ้านเอง โฆษณาจนเกินจะร้องเพลงพอสังเกตแก่เพลงสามเมืองอีสานตอนใต้บุรีรัมย์เมืองแม่แดนทำประสาทเราต่างรู้ได้ยินเมืองตกลังอะไร ที่ฝรั่งเข้าไปเดี๋ยวนี้ได้กลับมาตุภูมิเป็นภาษา ตั้งแต่งานบนพนมลวดลายแกเห็นสวยสมก็ตั้งแต่สิ้นถิ่นวรมันย้ายมาเมืองสุรินทร์เห็นจังโตแม่คนแต่ละปีเขามีงานใหญ่และก็จับใจน้อย
ร้อนร้อน ร้องแต่เพลงมีลิขสิทธิ์โอ้ย
ชักเรียนชักไปเยอะจังเต้นระบำมันกันลือช้างด้วยเก็บรวมรวมช้างแม่โบราณประวัติชมช้างสุพรรณสุพรรณตำนานสมบูรณ์เจดีย์มีคนแน่นคนดังชื่ออาจารย์เนอให้เจริญคนด้วยสิที่แต่ไปเธอ
เพลงดากี้มันติดลิขสิทธิ์
ย้ายไปศรีสะเกษดินแดนอภัยที่เคยดังทั้งเลยคำไว้โตเปียเมืองอีสานแต่เดี๋ยวนี้ไม่แลให้เราเพิ่มบัตรสัญญาณเลยทั่วแดนอีสานว่าเป็นราชากระเทียมไทยยังมีน้ำตกทะเลไม่เคยน้ำตกห้วย น้ำเย็นเส้นสานเลื่อนกันเป็นที่ท่องเที่ยวไทยน้ำเย็นเส้นสานเลื่อนกันเป็นที่ท่องเที่ยวไทยทางหมอลำก็ดังสักคนคงก็ว่ามาแม่ก็แม่แกล้งอยากลืมชีวิตคนเมืองเลี้ยงสานโดกแสงสามสามเห็นตาเห็นใจขอให้ช่วยฟัง ฝึกปลุกเอสามใต้ครับผมติดตามกันต่อในช่วงนี้ ไม่มัธยม 101เด้อเพลงนี่ไหม โอ้
โอ้ยเปิดแต่เพลงอ่ะ
ขอบคุณครับ